พี่เทพคะเดี๋ยวรุ้งฝากเข้าประชุมด้วยนะคะแล้วก็ฝากจัดการเรื่องงานของปานเทพด้วยนะคะ
แล้วลุงจะไปไหน
พี่เทพจำได้ไหมคะเวลาที่ลูกๆติดของเล่นจนไม่ยอมอ่านหนังสือรุ้งมักจะทำยังไงกับลูก ปานเทพจ๊ะ เดี๋ยวโทรหาหนูนิชาด้วยนะแล้วก็กลางวันนี้ชวนน้องเขาไปทานอาหารด้วย จ้ะ
ลงไปดูซิ
ครับ
อืม
โอ้ ไอ้หนูขับรถยังไงเนี่ย
พี่นั่นแหละค่ะที่ผิดจะเลี้ยวเข้าซอยแต่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเห็นไหมคะว่าข้าวของลูกค้าหนูก็จัดกระจายหมดเลย แขนหนูก็เป็นแผลไม่รู้ติดเชื้ออะไรบนพื้นถนนมาบ้างอะ อย่างนี้ถ้าเชื้อลามไปทั้งแขนจนหนูต้องตัดแขนทิ้งอย่างนี้จะทำมาหากินยังไงคะ
นี่ เธอพูดแบบนี้เธออยากจะเรียกค่าเสียหายเหรอฮะ
หนูอาจจะไม่เรียก ถ้าพวกลุงลุงป้าป้าจะขอโทษหนูสักคำ
ตายแล้วนี่หนูเป็นเด็กไปเลยพูดจาแบบนี้กับผู้ใหญ่ได้ยังไงพูดจาแบบนี้ไม่น่าฟังนะ
ลุง เราเป็นฝ่ายผิด ก็ต้องขอโทษเขา ฉันขอโทษเธอแทนคนของรถด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ยังไงหนูต้องขอเก็บค่าข้าวนะคะ
อ้าวนี่หนูจ๊ะก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้าเกิดพวกเราขอโทษจะไม่คิดเงินค่าเสียหายไงจ๊ะ
หนูไม่คิดค่าทำแผลของหนูค่ะแต่หนูต้องคิดค่าข้าวนะคะ ไม่งั้นแม่หนูก็ขาดทุนแย่สิคะ
อ่าถ้าอย่างนั้นก็คิดมาว่าเท่าไหร่
ข้าวกล่องละสี่สิบบาททั้งหมดสี่สิบกล่องเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาท สี่รถหนูทะลอกค่าซ่อมน่าจะประมาณ หนึ่งพัน บาท อ๋อแล้วก็ค่าน้ำมันด้วย
ค่าน้ำมันอะไร
ก็ค่าน้ำมันที่หนูต้องขับจากตรงนี้กลับไปเอาข้าวให้ลูกค้าอีกรอบเลยค่ะ ทั้งหมดหนูคิด สามพัน บาทค่ะ
ฉันรู้ละ จริงๆแล้วหนูจงใจจะขับรถมาชนรถฉันแล้วก็ไถเงินพวกฉันใช่ไหมฉันรู้จักดีนะคนแบบเนี้ย
ไม่เอานะ
ป้าคะ คุณป้าเห็นไหมคะหนูมีสองมือสองเท้าต่อให้หนูไม่มีมือไม่มีเท้าแต่หนูก็ยังมีศักดิ์ศรีมีปัญญาทำมาหากินอาชีพสุจริตเลี้ยงดูครอบครัวตัวเองได้ค่ะ
นี่หนู
ลุง ลุงให้หนูเลยห้าพัน เงินที่เหลือไปหาหมอ แล้วก็ ต้องขอโทษอีกครั้งด้วย
ขอบคุณค่ะ
ไปลุงรีบไปเถอะ
พี่เทพรู้ไหมคะว่าเด็กคนนี้เขาตั้งใจจะขับรถชนรถเรานะคะ
ไม่เป็นไรอ่ะลุงอย่าทะเลาะกับเด็กเลย
มีอะไรเหรอคะพี่เทพ
ไม่มีอะไรจ้ะ
เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ที่ทุ่มเทไป คืนมาเพียงความว่างเปล่า เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ทิ้งไว้เพียงควัน บางเบา